พ่อใหญ่ มื้อนี้มีเต่ามาขายให้พ่อใหญ่
โอ้ มื้อนี้ได้เต่าเนาะ
แม่น ได้เต่า
โตเท่าใดเนาะ
100 เดียวพ่อใหญ่
โอ้ย 100 เดียวพอซื้อเด้
อ พอซื้ออยู่
เอ้า 100 นึงเนาะ
โอ้ ใบ 500 เอ้า พ่อใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งเงินทอนก่อน ทอน 400 เนาะพ่อใหญ่เนาะ ขอค่าถุงแยงแน่พ่อใหญ่ 20 บาท
โอ้ ค่าถุงแยงก็เอาเนาะ
แม่น ค่าถุงแยง บ่ต้องเอิ้นเด้อพ่อใหญ่เด้อ ข่อยบ่กินเต่าเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ย เสี่ยวเฮาบ่ขายเสียงแน่นอน แต่ว่า 1,500 ลูกชายเฮาลางานบ่ได้หมอ เออ 2,000 ลูกสาวเฮาก็ลางานบ่ได้ โรงงานเขาเข้มงวดขนาดเสี่ยวช่วงนี้ ฮะ โตให้ 5,000 อุ้ย ลูกก็อยู่ที่เฮานี่เสี่ยว เฮาซ่อยโตเต็มที่ เออ ขึ้นมามื้อนี้เลย เห็นบ่ โตได้เสี่ยวดีปานนี้ โตสิหาไสได้เสี่ยว บางคนก็เว้าว่าข่อยติดเหล้าแหม ก็จั่งว่าบ่ได้ติด บ่ได้ติด สิให้ข่อยว่าจั่งใดอีก แค่บ่ได้กินมันหนหวยซื่อๆ โอ้ยเนาะ คนก็ได้เนาะ บางคนมาจากกรุงเทพฯก็เอาผัวมาอวดหมู่เนาะ บอกว่าได้ปีละคน ปีละคน เฮ้ย ภาษาส่ำนี้ก็เอามาอวด ขนาดข่อยนี่แหม ได้ปีละห้าหกคน ข่อยยังบ่ปากจักคำ ข่อยย้านผัวข่อยฮ้ายเนาะ พ่อใหญ่ ปิ้งหนูคือเป็นตาแซ่บแท้ ขอกินแน่
เอ้า กินโลด ถ้าบ่เกรงใจพ่อใหญ่น่
ะ ฮะ อยากกินแหมพ่อใหญ่
เอากินโลด พ่อใหญ่ก็หากะกินคำเดียวนึงดอก คันบ่อยากเกรงใจก็กินโลด
ขอกินเด้อพ่อใหญ่
พ่อใหญ่หากะกิน บ่เกรงใจก็กินโลด
ซั่นก็บ่กินละพ่อใหญ่ ให้ดมเอาก็ได้ดอกเนาะ ตาแซ่บเนาะพ่อใหญ่ บ่กินละ ถ้าผัวเขาทักไปบ่ยอมตอบ ไลน์ไปบ่ยอมอ่าน บ่ต้องน้อยใจ เขาบ่ได้อยู่นำเมียเขา แต่เขาอยากให้เฮาไปหาอยู่เฮือน เชื่อข่อยเลย ข่อยไปหายังบ่ถึงเฮือนแหม ฟ้าวออกมาหาข่อยตาตี่ตาลาน ลองเบิ่งโลดบ่เชื่อข่อย โอ้ พ่อใหญ่มาเฮ็ดเวียกหยังพ่อใหญ่ คือมีแนวแก้แหมมื้อนี้แหม
มาเฮ็ดสวน
โอ้
แก้เมื่อย
พ่อใหญ่ ข่อยผ่านมาเมื่อกี้นี่เห็นงัวเข้าสวนบักพริกเจ้านี่ ไปเบิ่งดู
บ่แม่นกินเบิดแล้วบ่
ไปเร็วๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ มันสิกินหมดแล้ว โอ้ย มีแฮง โตใดดังแน่ก็อันลัด โตใดเด็ดแน่ก็จ่ายครึ่งเดียว เจ้ามือก็บ่จักว่าสิออกโตใด คนซื้อก็เสี่ยงซื้อ บ่จักว่ามันสิออกโตใด ก็อย่าอั้นหลายเจ้ามือเอ้ย ให้เพิ่นซื้อแน่ เอ็มคง MK คือสิบ่มีวาสนาได้กินนำเพิ่นดอกพี่น้อง ได้กินแต่ก้อยกุ้งนี่ล่ะเนาะ มา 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 มาจวดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยกุ้งหากะแล้ว ก้อยกุ้งเต้นเด้อ พ่อใหญ่กินข้าวกับหยังพ่อใหญ่
กินข้าวกับปิ้งหมู
หมูน้อยคือหมูใหญ่พ่อใหญ่
หมูน้อย นี่หมูน้อย
โอ้ หมูน้อย บ่หยาบบ่พ่อใหญ่
มันบ่หยาบแล้ว หมูน้อย
โอ้ เนาะ จางคือเข้มพ่อใหญ่
ยาย เจ้าสิซอยอีกโดนปานใดยาย
<laughs> ซั่นข่อยไปก่อนเด้อพ่อใหญ่เด้อ แวะถามเบิ่งซื่อดอกเนาะ ไปก่อน